วันนี้เราจะมาแข่งการวิ่งอึดนะครับผม
ใส่อย่างเงี้ยเข้าไปค่ะแล้วก็วิ่งแข่งกัน
และรอบต่อไปรอบที่สองก็จะเพิ่มยางรอบที่สามเพิ่มยางเพิ่มยางไปเรื่อยๆจนทั้งหมด100 ยาง100 ยาง
ข้างล่างไม่ไปแล้วว่ะ
ไม่ไหวแล้วทุกคน
ไม่ไหวแล้ววะจะเป็นลม
คำเตือนดูอีปิกไทม์ตอนกินข้าวระวังขำจนสำลักนะ หากมีอาการสำลักให้ปฏิบัติตามดังนี้
อย่าลืมกด subscribe ให้ถึง
6 ล้าน sub สวัสดีครับพวกเรา
สวัสดีค่ะ
Epic Time มาหลังจากที่ครั้งที่แล้วเราทำคลิปยกน้ำหนักไปนะฮะ ผู้ชนะเราคือน้องตาลกับน้องโน้ตนะเป็นผู้ชนะไปในรอบนั้นฮะ วันนี้เราจะมาแข่งการวิ่งอึดนะครับผมนะเราจะมาหานักวิ่งอึดที่หนึ่งของเดอะสกา
ไม่ใช่
ที่หนึ่งของ Epic Time
เราจะทำอย่างนี้ทุกคนเราใส่อย่างเงี้ยเข้าไปค่ะแล้วก็วิ่งแข่งกันจะกลับบ้านไหมไว้ที่คอไว้ที่เอวแบบนี้นะคะแล้วก็วิ่งลากไปตามถนนนี้แล้วเราก็จะเพิ่มยางไปเรื่อยๆรอบละ1ห่วงค่ะทุกคน
และรอบต่อไปรอบที่สองก็จะเพิ่มยางรอบที่สามเพิ่มยางเพิ่มยางไปเรื่อยๆจนทั้งหมด100 ยาง100 ยาง100 ยางครับ
โห
สองยางก็ตุยแล้ว
ไม่รู้อะไรเดี๋ยวก็ยกเดี๋ยวก็ลากอะไรเนี่ยครั้งต่อไปจะฝึกอะไรอีกเนี่ย
โอเคครับถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับผม
เดี๋ยวจะมีน้องเนยนะคะเป็นคนจับเวลาให้เรานะคะต้องวิ่งกลับมานะจุดเริ่มต้นแต่ถ้าไม่ถึงนะคะเราจะถือว่าตกรอบไป
ผู้ชนะจะได้เงินรางวัล10,000 10,000 10,000 บาทครับสำหรับผู้แพ้ต้องมีบทลงโทษน้ำมรณะแน่นอนพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
3 2 1 ไป
เหนื่อยแล้วทุกคนยังไม่ถึงรอบเลย
พี่เอกร้องอ๋อแล้วอ่ะ
โอ้โห อะไรวะเนี่ย พี่ทีมสู้ๆ
พร้อม
แชมพู
อันนี้แค่รอบแรกฮะรอบแรกคือผ่านรอบกันหมดรอบที่2นะฮะพักให้พักแค่3นาทีฮะเดี๋ยวดูว่ารอบที่2ภายใน8นาทีใครจะกลับมาไม่ได้ไปดูต่อครับ และในรอบที่2นะฮะคนละ2ยางนะฮะในเวลา8นาทีใครกลับมาถึง8นาทีโดนคัดออกนะฮะ
มันอย่างนี้แล้วอะทุกคนมันแล้วกลับยังไงอะทีเนี้ย กลับไม่ได้อะ
2ยางรอบ2พร้อมยัง
ไม่
ถ้าพร้อมแล้วไป
โอ้โห ถึงไหมเนี่ย หนักเลยแป้งไปดิ
เจ็บทุกคน มันเจ็บ โอ๊ยได้ด้วยเหรอ
ว่าแบกง่ายกว่าวะ
เจ็บว่ะไอ้แชมป์มัดยังไงวะ
ไม่ไหวแล้ว
ดักแก๊งดักแก๊ง
พี่โก้
พี่ วงวานวะ ทุกคน หนักมากแล้วเดี๋ยวมันก็จะขาดค่ะทุกคนเพราะว่ามันเสียดสีกับพื้น
เพื่อแก้วเนตร
มาทำอะไรที่นี่
เพื่อแก้วเนตรเหรอ
หน้ามืด
มีคนมานั่งบรรยายพี่ไม่ได้โอ๊ยพูดไม่รู้เรื่องแล้ว
ชิวๆใช่เหรอ เฮ้ยทางนี้ไปได้ป่าวะ
ไม่ได้ไม่ได้อย่าโกง ห้ามโกง
โอ้โน้ตเอาเรื่องว่ะ
โอ้จะตาย
ไอ้ก๊อฟไม่เอาแล้วอ่ะ
ไม่คุยด้วยแล้ว ไม่ไหวแล้ว
แชมป์มันวางยาทุกคน เฮ้ยกระโปรงเอาเชือกไปด้วย
ตอนนี้ก็เข้ารอบมีพี่โก้ผมแล้วก็โน้ตนะที่เหลือก็ยังไม่มานะ
พี่ไม่วิ่งเลยแก้วเนต500คนเสียใจเนี่ย
ช่างเขา
ฉันมาทำอะไร ที่นี่
ยอมแพ้ได้ไหม ไม่แล้ว
10,000เลยนะ
ไม่เอาแล้ว ไม่เอาอะไรทั้งนั้น
ไม่ได้โกงนะ ไม่ได้โกงนะ
โดยเฉพาะคนโกงไม่ไหวกันแล้ว
ยาวมาไหลจริง
ทุกคนครับตอนนี้ที่เข้ามาก็มีทับทิมนะฮะพี่โก้ผมแล้วก็ตากล้องโน้ตนะฮะคือเข้ามาแล้วนะฮะ
ถือว่าทำเวลาได้ดี แต่ไม่ทำดีกว่า เหนื่อยมาก
มีตกรอบไอ้ก๊อฟไปแล้วหนึ่ง
มัดดิเอาถือเปล่าเดี๋ยวมัดให้
ที่ทุกคนช้าไม่ได้เดินช้านะยางหลุด
เฮ้ยมาเว้ยเข้ารอบเยอะอยู่นะดูดิ
เฮ้ยแชมป์มาว่ะแชมป์มาว่ะ มันจะเป็นประมาณนั้นทุกคนแป้งแล้วแป้ง
แป้งไม่ไหว
แป้งไหวแล้ว ทุกคนจะรู้ว่ายางหลุดก็ต่อเมื่อทุกคนจะตะโกนว่าไอ้แชมป์
อีก40 วิ40 วิวิ่งวิ่ง
ไอ้แป้งมาว่ะ
กินกะปินะ
แป้งมา
25ไอ้ก๊อฟวิ่งแล้วก๊อฟ เร็ว ไอ้ก๊อฟผ่านแล้ว4 3 2หมดเวลาครับไอ้ก๊อฟรอดฮะไอ้โอมตายมีคนตกรอบในรอบ2 1 คน และรอบที่3นะฮะเราได้เพิ่มยางไปคนละ3เส้นดู
อย่างเงี้ย
ยืนแบบไมเคิลแจ็คสัน
อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย
เวลา8นาทีเหมือนเดิมนะฮะใครไม่ถึง8นาทีโดนคัดออกรอบที่แล้วน้องโอมโดนออกไปแล้วนะฮะพร้อมแล้ว1 2 3ไป
โอ้ยเจ็บ
ทำดีมาก
ทำไมเฟิร์นวิ่งเร็วจังอ่ะ
เฟิร์นไม่มียาง
ทำไมเฟิร์นวิ่งเร็วจังอ่ะ
แรงวิ่งฮะตอนนี้มันมีหลายรอบ
ไม่ยุติธรรมเลย รอบนี้เดินนะทุกคนวิ่งไม่ไปแล้วทุกคนดู พาลูกมา3 คน
ไม่ไหวแล้ว
แค่3เส้นอ่ะนาน
ครึ่งรอบก็เหนื่อยแล้ว
เพื่อแก้วเนตรเพื่อแก้วเนตรเพื่อแก้วเนตร
ไปแล้วทุกคนตุยแน่รอบนี้
เราทำอะไรกันอยู่ครับ
เราไม่ไปแล้วอะ
สมัครตัดต่อเขาก็ไม่ได้บอกต้องมา ผมยังมาไม่ถึงครึ่งสนามเลยตอนนี้ พี่โก้คือแบบจะรีบไปไหนก่อน
นึกว่ามาวิ่งพ็อปที่ไหนได้มาวิ่งลากยาง
พี่โก้ผู้เป็นที่หนึ่งตลอดกาล
เหนื่อยครับเดี๋ยวผมเก็บแรงไว้ก่อน
เก็บไว้ เล่าหลังๆใช่ไหม
ใช่อีกแค่4 นาทีฮะดูดิใกล้ถึงเส้นชัยดูดิ ไม่ต้องรีบครับ
เขาบอกว่าถอยหลังแล้วมันจะช่วยทุกคน
เหมือนไม่ค่อยแล้วตอนนี้ ทำไมมันหนักขึ้นเรื่อยๆ
เพราะไอ้นี่มันเบรกอยู่ไงทำให้มันนอนลงแล้วมันจะเบาขึ้นนิดนึง เราก็เดินช้าๆแบบนี้แหละแต่ว่าอย่าหยุดเดินน่าจะทัน
แค่5 นาทีผมเข้าเส้นชัยพี่โก้2 คนแล้วตอนนี้ไม่มีใครเข้ามาเลยนะครับ
พี่แชมป์โกง
ใกล้ถึงยังเฟิร์น
ใกล้แล้วค่ะ
เหนื่อยมากเลย เหนื่อยตะโกนอะไรสักอย่าง
ไปสิครับน้องๆรออะไรไอ้ตามันหันหลังอยู่มั้งไม่
สวยปะสวยแบบไหนรู้ปะสวยแบบตุยเย่ วาตานาเบะไอเกอร์
เวรกรรมพวกโกงหมดแรง
มันลากไม่ไปแล้วว่ะ
ยังไม่ครึ่งทางเลยก๊อฟ
ไม่จบสักทีวะ ก็เลยเดินไหว นั่นเองค่ะทุกคน จบแล้วแค่เอื้อมมือเท่านั้น
นี่พี่ทีม
แต่ มัน แจ็ค
ทุกคนอีก2 นาทีมีหวังอยู่แล้วลูก
ไม่เอาแล้ว
ตอนนี้ครับรอบแคบทีมผมมีโก้3คนนะทุกคนแต่ว่าไอ้โน้ตน่าจะเข้าแบบโน้ตกำลังมา ไอ้ก๊อฟโกงตัดทิ้งตกรอบแล้วไอ้ก๊อฟอ่ะ
เอาแล้วกลัว
ไป
แล้วกลัว ผู้เด็กเวน เฮ้ยเอาเส้นใจมาด้วย
เฮ้ย เฮ้ย
ช่วยมาอย่างนี้แต่แรกก็ถูกแล้ว ไปมา ไปมา เฮ้ย ช่วยกล้องเลยไม่ต้องขอมาแล้วนะครับรอบนี้
ยางเขามีเอาไว้ใส่ในรถ มาลาก
และตอนนี้คนที่เข้ารอบมานะฮะก็มีโน้ตมีแชมป์มีตาลมีพี่โก้มีผมมีทับทิมครับผ่านมา6คนครับรอบนี้ตกรอบไปมีก๊อฟมีถุงแป้งนะที่ตกรอบไปครับผม
ถ้าไม่ไหวพอนะคะทุกคนเดี๋ยวเป็นลม
สองคนนี้ไม่คิดจะช่วยพี่มึงเลย
และในรอบที่4นะครับมีผู้เล่นเพียงแค่6คนโน้ตทีมพี่โก้แชมป์ผมแล้วก็ตาลนะโดยรอบนี้ครับรอบที่4ซีซั่น
รอบนี้ไมเคิลแจ็คสันของจริงเลยนะ
นะคะ
มันจะไปหนักอะไร
8 นาทีกลับไปให้ทันถ้าไม่ทันโดนคัดออกพร้อมยัง
พร้อมยังคะทุกคน3 2 1 สตาร์ท
ไม่วิ่งมาท่าเยอะเลยนะ
เขา tag team อ่ะ ไอ้แชมป์กับไอ้ตาไปไม่ถึงไหนเลย ย้ายมันเสียชื่อที production สิวะ
หมดอีกแล้วทุกคน ผมเสียเวลาทำกุ้งผูกยาง
โอ้ หนักจริง
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วทุกคน กลยุทธ์ใหม่ทุกคน แต่เมื่อยขากว่าเดิม
ซื้อยางรถยนต์ไหมครับ
โอ้ยพี่โก้
ยางมือสองสภาพดี
คุณเอกภานุ
มันไม่ไปเลยทุกคนรอบนี้ขาแบบอ่อนแรงแล้วอ่ะ
ดูพี่ตาดูผมลากเลย
ไม่ไปอ่ะ
พี่เอกเข้าเส้นชัยมาแล้วนะคะทุกคนโดยใช้เวลาไปทั้งหมดประมาณ 5 นาที
ความหวังนั่งลามตาลิน ข้าวปลาไม่กิน
แมโก้มาแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
เราฝึกขนาดนี้เพื่ออะไรเนี่ยพี่ทิม
นั่นสิปานกับ แชมป์ยังอยู่ โน่นอยู่เลย
ไอ้สี่เส้นมันอาจจะแบบไม่ดูไม่นี่ไงมันหนักจริงๆร้อนด้วย
เขาเริ่มคุยกันแล้วว่าจะรัด
เฮ้ยได้เหรอถ้าได้ก็ไปด้วยดิ
เขาจะรัดแล้วนะ
มาแชมป์ครึ่งนาทีสุดท้ายสู้หน่อย
พี่ทีมอีก1 นาทีพี่ทีม
โอ้ยเหนื่อย
ถ้าพี่ทิมยอมแพ้จะมีรถมารับ
จริงเหรอ เอาให้สุดๆกันถ้าพี่หน้าทิมเมื่อไหร่ช่วยพี่ด้วยนะ
ยอมแพ้ครับ
พี่แชมป์ยอมแล้วพี่ทิม
เอาจริงเหรอ
เขาจะ
สู้ได้
ไม่ไหวแล้ว
4 3 2 1
ตกรอบสักที
โอ้แต่ก็มาไกลอยู่นะทุกคน อีกนิดเดียว จริงๆยังไปต่อได้แต่ว่าต้องช้าๆแข่งกับเวลาไม่ไหวแล้วตอนนี้เหนื่อยมาก
ยอดทีม ทับทิมเก่งมากเป็นผู้หญิงได้ขนาดนี้คือโหดมากนะ
มันฮึดขึ้นมาทุกคนฮึดเป็นระยะระยะมันยังเดินต่อได้แต่ว่าต้องเวลาเยอะกว่านี้
ก็มันน่าเสียดายนะเวลาไม่พอ
อะไรโน้ตยอมแพ้เองวะเนี่ยหรือหมดแรงแล้วจริงๆ
ไม่ไหวแล้ว
ผมคิดว่าโน้ตจริงๆแรงเยอะนะโน้ต
ไม่ไหวพี่
ไอ้เรื่องจริงปะเนี่ย
จริง
ก็จะมีเวลาต่ออีกสัก10 วิไม่งั้นเราเข้าไปแล้วนะ
จริงๆผมใกล้แล้วคนอย่างนี้เดียวแต่เสียดายถ้าเกิดมีเวลาเพิ่มอีกสัก10 ถึง 20 วิผมมันวิ่งทันนะ
ใกล้ตาย
ใช่มันใกล้ตายรอบสุดท้าย10 เส้น10 เส้น10 เส้นครับทุกคน
คิดไปเลย
ได้
เฮ้ย
เส้น
ถามเพื่อนร่วมวิ่งยัง
ถามกูก่อนเนี่ย
ตอนนี้ครับผมเหลือผมพี่โก้นะฮะข้างละ4 เส้นไปแล้วถ้าเข้ารอบต่อไปก็ข้างละ5ข้างละ6ไปเรื่อยๆนะฮะ
เพิ่มทีละ4ไปเลยตอนนี้8ก่อนไป
จัดไป
เอาละค่ะทุกคนในที่สุดนะคะก็เหลือแค่2คนสุดท้ายที่เป็นผู้รอดชีวิตของวันนี้บอกเลยว่าอันเนี้ยลากไม่ไปไหนไมเคิลแจ็คสันโชว์ไป1 ดอก รอบนี้ก็8 นาทีเหมือนเดิมเพราะว่าอาจจะไม่มีใครเข้ารอบสักคนเลยก็ได้หรืออาจจะทันทั้ง2คนก็ได้ไม่มีใครรู้นะคะก็นี่ค่ะคนที่เชียร์ทีมภานุนะ แล้วฝั่งนี้
พี่โก้
เชียร์พี่โก้ค่ะ
พี่โก้
ต้องบอกกันว่าทั้งสองคนอ่ะมีข้อดีต่างกันคือเอกอ่ะจะเป็นคนที่เร็วแต่พี่โก้จะเป็นคนที่อึดนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นเรามาดูกันว่าเร็วหรืออึดจะชนะรอบเนี้ย พร้อมยัง
พร้อม
พร้อมแล้ว
ถ้าพร้อมแล้วเฮ้ย8 นาทีเริ่มค่ะ อุเล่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  ตอนนี้ โอ้ ยคนระวัง เอา ระวัง โอ้สุดยอดมาก โอ้หน้าเริ่มแดงถ้าจะเป็นลมบอกกันนะคะทุกคนบอกนะ เอาเรื่องว่ะ
ผมมาทำอะไรที่นี่
สู้พี่โก้ เอาแล้วภานุมันเริ่มเหนื่อยเหรอ หูเริ่มแดงแล้วทุกคน ของเอว2 อันเชื่อเขามันจะได้ไม่ต้องใช้แรงแขน
อย่าฝืนนะพี่เดี๋ยวน็อกนะอย่าฝืนนะ
เอาอย่างนี้เลยเหรอ ตอนนี้ก็กำลังหากลวิธีกันนะคะ ทำยังไงให้มันไปไกลสุดพี่โก้ก็ทิ้งห่างกันไม่มากเหนื่อยเหมือนกัน
โอ้พี่โก้สุดยอด
เออลองดีขึ้นไหมดีขึ้นไหมหรือไม่
ได้อยู่
เออมาแล้วมาแล้วอุ้ยคนมันไปไกลแล้วภานุ
โอ้ย เดี๋ยวหน่อยพี่
เชือกหลุดครับทุกคนชิบหาย
พี่เอกสู้ๆพี่โก้เชือกหลุดแล้วพี่
เอกไม่มาแล้วอ่ะ เฮ้ยเอกมาว่ะ
เฮ้ยพี่เอกแซงพี่โก้แล้ว
ใครเหนื่อยกัน
เร็วเร็วเร็ว
ก็ไหวไหมพี่
ก็ไม่ค่อยไหวครับน่าจะไม่ถึงรอบนี้แต่ก็ทำให้ได้ดีที่สุดเท่าที่ทำได้ครับ
ไม่ไหวแล้ววะ
ครึ่งทางแล้วพี่
พักเดี๋ยวทุกคนไม่ไหวแล้ว สุดจริงทุกคนแต่เส้น
ขาฉีกหมดแล้ว ผมเดินจะไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ววะ ถ้าฝืนจะเป็นลม
อย่าฝืนนะพี่เดี๋ยว heat stroke
ไม่ไหวครับทุกคนผมยอมแพ้แล้วดีกว่า ยอมแพ้ยอมแพ้ยอมแพ้
พี่โก้ยอมแพ้
หนูเอาน้ำมาให้ขึ้นรถไปเลยไหมคะ
เราจะเอาต่อเขาไม่ยอมต่อให้เวลาหมดเขาก็จะเดินให้ถึงเส้นชัย
ทุกคนครับเอกยังลากต่อไปนะครับตอนนี้ยอมเขาเลย
นิดเดียวพี่โค้งสุดท้ายแล้ว
พี่เอกบอกว่าไม่ว่าจะหมดเวลาก็จะเดินให้ถึงเส้นชัย
โอ้โห ไม่ว่าจะหมดเวลาก็จะเดินให้ถึงเส้นชัยสรุปเป็นลมโค้งหน้า
ไม่ไหวแล้ววะ
เป็นไงเราอะ เป็นไงมั่ง ไหนไปไหนแล้วอาการเริ่มไม่ดีแล้ว
ใช่ไม่ดีไม่ดีมันร้อนพี่
ลมปะ
ขอต่อกัน
เขาอยากลองพี่
อนุพอแล้ว
สู้ตัวเองดิ
กลัวอะไรเดี๋ยวมันเป็นลม
รู้ถ้าเป็นลมจะหยุด
พอเป็นลมแล้ว แล้วใครจะแบกไป
สู้ๆเอกสู้เผื่อพี่ด้วยพี่ไม่ไหวแล้ว
พอแล้วอนุพอแล้ว
พี่เอกแล้วพี่
วู้ อะไรมึงอ่ะ ใกล้ถึงแล้วไงพี่เอก
ยอมใจเลย
โคตรสุด
ที่สุดเลย
ลากจริง
อะไร
เข้าร่มหน่อยเข้าร่มหน่อย
เนียนวะเนียน ไปเข้าร่มไปเข้าร่มกล้องยังร้อนจัดเลยอะ
ไม่ได้เป็นลมแต่มันเหนื่อยเฉยๆอยากลองดูว่าสุดได้แค่ไหน
นึกว่าจะวิ่งเข้าเส้นชัยที่ไหนได้เส้นชัยวิ่งเข้าหา เอาละค่ะทุกคนวันนี้นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้ว EP หน้าอยากให้เราไปทดสอบ
ใครชนะใครชนะ
สมรรถภาพร่างกายด้านใด
เดี๋ยวอย่าเพิ่งใครชนะใครชนะ
สรุปก่อนสรุปก่อน
เอาเหรอ
ใครชนะ
ก็จริงๆอ่ะก็ไม่มีนะ
เอา
แต่ว่าก็ให้เอกชนะก็ได้เพราะว่าใกล้เส้นชัยที่สุดนะคะแล้วก็8 นาทีอาจจะน้อยไปจริงๆเพราะว่ายางมันเยอะมากแล้วมันต้องใช้ระยะเวลาในการพักจริงๆมันต้องฝึกทุกวันคนที่แบบไม่เคยทำเลยอยู่ดีๆทำมันก็แบบยากนิดนึงค่ะทุกคน
ไม่ยากนิดอะยากเยอะอยู่
นะแล้วเราก็ไม่ได้ฝึกไง
คือตอนนี้ผมไม่สามารถทำโทษทุกคนได้นะฮะก็คือหมด
โอเคค่ะสรุปว่าเอกภาณุชนะแล้วก็ปิดคลิปเลยค่ะเราจะได้ไม่โดนกินกะปิค่ะเย้ EP หน้าอยากให้ทำอะไรบอกเลยนะคะทุกคนไว้เจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบายปิดคลิปปิดแล้วเย้ไม่กินแล้วกระป๋องกะปิไม่กินแล้ว
ไม่ต้องบอก